สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะขอนำพาทุกท่านมาที่ อำเภอนาหว้านะครับ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เราก็เริ่มเดินทาง ตามทางหลวงหมายเลข 2346 นะครับ สาย ดอนเชียงบาน ถึงดงขวางนะครับ จากสกลนครถึงนครพนมนะครับ จาก บ้านดอนเชียงบานถึงดงขวางนครพนม เราก็มุ่งหน้าเข้าไปในอำเภอนาหว้านะครับ สำหรับที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอนาหว้าก็ เลขที่ 120 หมู่ที่ 5 ถนนนาหว้าศรีสงคราม ก็คือถนนเส้นนี้แหละครับ ถนนนาหว้าศรีสงคราม ตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ 48180 นะครับ ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอนาหว้า เราก็เดินทางไปนะครับ ไปชมบรรยากาศ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ตามทางหลวงหมายเลข 2346 นะครับ สำหรับอำเภอนาหว้านะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครพนม อำเภอนาหว้าก็มีชาวไทญ้ออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นที่ตำบล นาหว้าเป็นต้น สถานที่สำคัญก็คือ วัดธาตุประสิทธิ์ และลำน้ำอูน ในอดีตมีการกล่าวว่าอำเภอนี้มีความทุรกันดาร และเนื่องจากในบริเวณ อำเภอนาหว้า มีต้นหว้าจำนวนมาก ชาวบ้านจึงนำชื่อต้นหว้า มาตั้งเป็นชื่ออำเภอ ได้ชื่อว่าอำเภอนาหว้า สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอนาหว้า อำเภอนาหว้าก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ด้านทิศเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภออากาศอำนวย อำเภออากาศอำนวยของจังหวัดสกลนคร และอำเภอศรีสงคราม อำเภอศรีสงครามก็คือ ขึ้นกับจังหวัดนครพนม ทิศตะวันออกติดกับอำเภอศรีสงคราม และอำเภอโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ก็จังหวัดนครพนม ทิศใต้ติดกับอำเภอกุสุมาน และอำเภอเมืองสกลนคร อำเภอกุสุมานก็ขึ้นกับจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดกับอำเภอพรรณานิคม และอำเภออากาศอำนวย อำเภอพรรณานิคม ก็ขึ้นกับ จังหวัดสกลนคร เราก็เดินทางต่อมา ทาง ไปทางอำเภออากาศอำนวยก่อนนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข 2185 สายบ้านเสื่อม นาหว้านะครับ บ้านเสื่อมก็ ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับ มาถึงอำเภอนาหว้านี่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข 2185 ไปทางอากาศอำนวย ไปทางอำเภออากาศอำนวยก่อน ไปชมบรรยากาศทางนี้ก่อน แล้วจึงจะ ไปทาง อำเภอศรีสงครามนะครับ เริ่มไปที่อำเภออากาศอำนวยก่อน สำหรับการแบ่งเขตการปกครอง ของ อำเภอนาหว้านะครับ การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอนาหว้าก็แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 6 ตำบล 63 หมู่บ้าน ก็ได้แก่ ตำบลนาหว้านะครับ 15 หมู่บ้าน 2 ตำบลนางัวมี 13 หมู่บ้าน 3 ตำบลบ้านเสียวนะครับ มี 10 หมู่บ้าน 4 ตำบลนาคูนใหญ่มี 7 หมู่บ้าน 5 ตำบลเหล่าพัฒนา มี 15 หมู่บ้าน 6 ตำบลท่าเรือมี 8 หมู่บ้าน ก็สรุปแล้ว อำเภอนาหว้ามี 6 ตำบล 63 หมู่บ้าน ท้องทุ่งนาก็เขียวนะครับ ทางไปอำเภออากาศอำนวยช่วงนี้นะครับ ทุ่งนาบรรยากาศท้องทุ่งก็ ดีนะครับ อากาศดีช่วงนี้นะครับ ต้นไม้ก็ใบสีเขียวสวยงามนะครับ อากาศร่มรื่น อำเภอนาหว้าไปอำเภออากาศอำนวยนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอนาหว้าก็ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 7 แห่ง ก็ได้แก่ เทศบาลตำบลนาหว้า เทศบาลตำบลท่าเรือ องค์การบริหารส่วนตำบลนาหว้า องค์การบริหารส่วนตำบลนางัว องค์การ บริหารส่วนตำบลบ้านเสียว องค์การบริหารส่วนตำบลนาคูนใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพัฒนา ก็มี 7 แห่งนะครับสำหรับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับเราก็เดินทางไปนะครับ จากจุดนี้ไปถึงอำเภออากาศอำนวยประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มเดินทางกันใหม่นะครับ เริ่มจากวงเวียนนะครับ กลางเมืองกลางอำเภอนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอศรีสงครามนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม และเดินทางต่อไปถึงจังหวัดนครพนมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข 2346 ถึงอำเภอศรีสงคราม 25 กิโลเมตรนะครับ ทางข้างหน้า แล้วก็ไปต่อถึงอำเภอ เมืองนครพนม ไปต่ออำเภอนครพนม 93 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยครับ จุดที่ ไปถึง อำเภอศรีสงคราม 25 กิโลเมตร ไปถึงนครพนม 93 กิโลเมตร ตามป้ายบอกทางนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับ ไป อำเภอศรีสงครามนะครับ สำหรับสถานศึกษาภายในอำเภอนาหว้านะครับ ก็จะมีโรงเรียน บ้านนาหว้า และโรงเรียนนาหว้าพิทยาคม ธาตุประสิทธิ์ประชานุเคราะห์นะครับ และวิทยาลัยนาหว้า มหาวิทยาลัยนครพนม สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนาหว้าก็จะมี พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุสีเงินคำ สวนสาธารณะ ดอนปู่ตา สวนสาธารณะห้วยกอก ลำน้ำอูน ทะเลบัวแดงนาหว้า เนี่ยนะครับก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ ในอำเภอนาหว้า สำหรับพระธาตุประสิทธิ์ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอนาหว้า พระธาตุประสิทธิ์ก็เดิมชื่อวัดธาตุ เนื่องมีเจดีย์เก่าแก่ที่ไม่ปรากฏหลักฐาน ว่าสร้างมาตั้งแต่ในสมัยใด ครั้งแรกที่พบอยู่ในสภาพ ชำรุดทรุดโทรมนะครับ มีเถาวัลย์ปกคลุมไปทั้งองค์พระธาตุ พบโดยชนเผ่าย้อ ต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาก็ได้เข้ามาบูรณะใหม่ ก็มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์วัดศรีบุญเรือง นครหลวงเวียงจันทร์ สันนิษฐานว่าอาจสร้างมารุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวกราบไหว้บูชา พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ